โอเค Yeah, alles gut. Yeah, komm her. Yeah, alles gut. แมวสีน้ำตาลเนี่ยแมวข้างบ้านค่ะ เขาต้องรีบกินเดี๋ยวเจ้าของเขาจะเห็นไง <laughs> น่ารักมากเลย เนี่ย อย่า alles gut. ต้องถ่ายน้ำค่ะ Alles gut, come. Come here, Chat. Come here. Yeah, come. Come here. โอ้รีบกินกินแบบ เร็วมากค่ะ Alles gut. Yeah, come here ค่ะ Alles gut. Alles gut. ไอตัวนี้คิงโก้นะคะคิงโก้ Yeah. Superstar Superstar เออต้องแลกกันกิน โอ้อากาศหนาวค่ะเมื่อวานนี้หิมะตกนิดหน่อยเนาะ มันตกผสมกับฝนน่ะ เออน่ารักอะตัวนี้ แมวเพื่อนบ้านนะคะ เขาจะรีบกินเพราะว่าเขากลัว <laughs> เจ้าของเขาจะดุไงเธอไปกินข้าวบ้านคนอื่นได้ไงอะไรประมาณนี้ จะกินอย่างเร็ว น่ารักตัวนี้ ตามติดชีวิตน้องแมว ฝนตกอีกแล้วครับท่าน โอ้ เมื่อวานนี้ฝนตกบวกกับ หิมะนะคะ ก้อนใหญ่มาก ทั้งฝนทั้งหิมะตกรวมกันนะคะ หนาวมากเลยเมื่อวาน วันนี้ฝนตกอีกแล้ว โอ้กอด ชิลค่ะ ชิลค่ะวันนี้ ให้ดูบรรยากาศ ที่เมืองนี้นะเต็นท์รถจะเยอะมากนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ เนี่ย ให้ดูด้านข้าง วันนี้วันเสาร์เขาปิดเนาะ อันนี้ศูนย์นะคะ นี่ให้ดูศูนย์รถ ทุกครั้งที่ผ่านนะก็จะให้ดู นี่ค่ะ
Sie beobachtet bestimmte.
อือหือ นี่ออดี้ ออดี้ ดูรถออดี้เพื่อนๆ สำหรับคนที่ชอบสีแดงเนาะ สาละคนหนึ่งไม่ชอบเลยสีแดง ชอบสีขาว นี่ ไม่ใช่รุ่นท็อปนะคะที่โชว์ข้างนอก ถ้าถ้ารุ่นท็อปเนี่ยเขาจะโชว์ในร้าน นี่ค่ะ รุ่นท็อปก็คือเปิดประทุน ล้อแม็กเนี่ยคันสีดำนะเห็นไหม สวยค่ะ สวย ยี่ห้อนี้ ราคาค่อนข้างที่จะแพงซะเลยทีเดียวนะคะ นี่สาจะให้ดูอันนี้ อันนี้ก็วัยรุ่นชอบขับนะคะ โอ้มีหลายยี่ห้อ นี่ค่ะ เลือกซื้อได้ เพราะว่าที่นี่อ่ะเขาขับรถไม่เกินห้าปี ก็จะซื้อใหม่ด้วย ถึงห้าปีหกปีเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนรถละ ประมาณนี้ ไอ้ตรงนี้มันเป็นสี่แยกนะคะ อยู่บนเนินพอดี ดูบ่ายสองห้าสิบเก้านาทีนะคะ มืดครึ้มเลย พอบ่ายสามนี้ก็พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินละ สาว่านะ สี่โมงเย็นนี่ก็มืดแล้วนะ ห้าโมงเนี่ยมันเหมือนห้าทุ่มบ้านเราเลยเงียบมาก สาไม่ค่อยอยากจะไปตลาดคริสต์มาสเพราะว่าอะไรเชื้อโควิดมันระบาด แต่ว่าเขาก็จัดงานนะ แต่เราต้องโชว์บัตรประชาชนเนาะ แล้วก็โชว์ที่เราฉีดวัคซีน เมื่อวานนี้สาก็รับวัคซีนเนาะ ไม่มีอาการอะไรเลยนะ เดี๋ยวสาจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ได้ได้ฟังกันเนาะ ให้ดูโอ้โห บนเขาเริ่มมีหมอกแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นร้านไอติมฝั่งขวามือเนาะปิดนะคะช่วงหน้าหนาวก็จะปิดเนาะ